ผู้หญิงรับบทหนักครับพี่น้องที่รัก รับบทหนักมาก ท้องแล้วเก้าเดือน คลอดออกมาแล้วอีกสองปีต้องให้นม นะสองปีให้นมลูกก็ยังไม่ได้ว่าเติบโตชนิดที่ว่าช่วยตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะต้องดูแลประคบประงมลูกใกล้ชิดกับลูก เหนื่อยกับลูกมากกว่าคนเป็นพ่อด้วยซ้ำฮุกกลมหนึ่งพี่น้องที่รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับซอฮาบะห์ท่าน บอกว่า อันตะวะมาลุ ลิวาลิดิเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัวท่านและทรัพย์ของท่านเนี่ยเป็นของพ่อท่านนะ ในหะดีษเนี่ยนบีกล่าวถึงพ่อนะ ฉะนั้นพ่อเนี่ย สมมุติจะเอาอะไรจากลูกบอกเอาได้นะครับตราบใดที่ลูกไม่เดือดร้อนนะ เอาสตังค์ลูกเอาอะไรลูกพ่อมีสิทธิ์ แต่หะดีษเนี่ยบอกถึงพ่อจนมีคนถามว่าแล้วถ้าคนเป็นแม่มีสิทธิ์จะเอาเหมือนกับพ่อได้หรือไม่ นักวิชาการอธิบายว่าถ้าพ่อมีสิทธิ์ในตัวลูกขนาดนั้นแม่ย่อมมีสิทธิ์ในตัวลูกมากกว่าพ่อด้วยซ้ำ เพราะ ความเหน็ดเหนื่อยสิทธิที่แม่มีต่อลูกยิ่งใหญ่มากครับพี่น้อง และแม่เนี่ยเป็นมนุษย์คนเดียวในโลก เป็นมนุษย์คนเดียวในโลกที่อัลลอฮ์ยอมให้เปรียบเทียบในเรื่องความเมตตาระหว่างอัลลอฮ์กับบ่าวโดยเปรียบเทียบความเมตตาที่แม่มีต่อลูก ท่านนบีจึงบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเมตตาต่อลูกไม่อยากจะโยนลูกเข้าไปในไฟ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮุอัรฮัมุบิอิบาดี อัลลอฮ์นั้นเมตตาต่อบ่าวของพระองค์มินฮาซิฮิบิวะลาดีฮะยิ่งกว่าผู้หญิงคนนี้เมตตาต่อลูก ทำไมพ่อมีนบีไม่เอ่ย <laughs> ทำไมอามีเพื่อนมีภรรยามีสามีมีนบีไม่เอ่ย ความเมตตายิ่งใหญ่ที่สุดคือความเมตตาของอัลลอฮ์ และความเมตตาที่อัลลอฮ์ยอมให้เปรียบเทียบได้ ในบริบทบางบริบทอัลลอฮ์ยอมให้กับผู้เป็นแม่คนเดียวครับ จะไม่ยอมให้ใครคนใดทั้งสิ้นวันนี้